ส่งงานครับ City GM6 นะฮะ คันนี้โปร 5,000 นะฮะ แล้วก็จูนน้ำมันโซฮอล์91 นะครับ คันนี้มีปิดโค้ดด้วยนะครับ โค้ด catalytic โค้ด EGR นะฮะ ก็เพิ่มเงินนิดหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูว่า GM6 น้ำมันโซฮอล์91 วิ่งกันยังไงนะฮะล้อ15ท่อเดิมๆนะจ๊ะ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ speed test นะฮะ เปิดแอร์เกียร์ดี โหลดจริงทุกอย่าง น้ำมันโซฮอล์91ล้อ15ท่อเดิมๆนะจ๊ะ GM6 ลิ้นไม่หลีด้วย ยาวไป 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 โอเค ส่งงานครับ ขอบคุณครับ